องค์การบริหารส่วนตำบลกำแพงตั้งอยู่เลขที่ 539 หมู่ที่ 1 ตำบลกำแพง อำเภอละงู จังหวัดสตูล มีอาณาเขตติดต่อกับตำบลต่างๆ ดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับตำบลนาทรอำเภอทุ่งว่า ทิศตะวันออกติดต่อกับตำบลน้ำผุด ตำบลเขาขาว อำเภอละงู ทิศใต้ติดต่อกับตำบลปากน้ำ อำเภอละงู ทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลแหลมสน อำเภอละงู มีพื้นที่ทั้งหมด 70 ตารางกิโลเมตร หรือเนื้อที่กว่า 43,814 ไร่ ครอบคลุมพื้นที่ 12 หมู่บ้าน มีประชากรประมาณ 13,000 คน ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและค้าขาย สถานศึกษาในเขตพื้นที่มีโรงเรียนประถมศึกษาจำนวน 13 โรง โรงเรียนมัธยมศึกษาจำนวน 1 โรง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลกำแพงจำนวน 6 ศูนย์ มีสถานที่ท่องเที่ยวในพื้นที่ได้แก่ ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดสตูล หรือที่เรียกว่าบ่อเต่า ตั้งอยู่หมู่ที่ 7 บ้านโกตา ตำบลกำแพง เป็นสถานที่เพาะพันธุ์เต่ากระอานเพื่อการอนุรักษ์ เต่ากระอานถือเป็นเต่าที่ใหญ่ที่สุดและใกล้สูญพันธุ์ นอกจากนี้ศูนย์วิจัยได้มีการวิจัยสัตว์อื่นๆ อีกเป็นจำนวนมาก โดยนักท่องเที่ยวเดินทางมาเยี่ยมชมปีละหลายหมื่นคน ถ้ำอุไรทอง หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าถ้ำเปาปูน ตั้งอยู่บนภูเขาในพื้นที่หมู่ที่ 8 บ้านอุไรตำบลกำแพง ความพิเศษของสถานที่แห่งนี้ ชาวบ้านรู้เห็นและสัมผัสกันมาหลายชั่วอายุคน โดยเฉพาะบริเวณชั้นที่ 3 ของถ้ำมีความสูงจากพื้นดินเชิงเขาประมาณ 40 เมตร มีแสงสว่างส่องถึง พบชิ้นส่วนกระดูกสัตว์นานาชนิด ทั้งสัตว์ใหญ่ สัตว์ขนาดกลาง สัตว์ขนาดเล็ก และสัตว์น้ำ รวมทั้งเปลือกหอยทับถมปะปนกันเป็นเวลาหลายพันปี มีความหนาประมาณ 1 เมตร นอกจากนี้ภายในถ้ำยังมีหินงอก หินย้อย กระทบแสงระยิบระยับสวยตระการตา บริเวณจุดสูงสุดของภูเขายังเป็นจุดชมวิวสวยงามอีกด้วย องค์การบริหารส่วนตำบลกำแพง ได้จัดงบประมาณเพื่อนำมาปรับปรุงภูมิทัศน์ทั้งภายในและภายนอก แต่ยังคงให้ความเป็นธรรมชาติมากที่สุด เพื่อให้เยาวชนได้ศึกษาวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต และเยี่ยมชมความงามของธรรมชาติต่อไป องค์การบริหารส่วนตำบลกำแพงมีงบประมาณกว่า 85 ล้านบาท บริหารราชการภายใต้วิสัยทัศน์ ท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เกษตรก้าวหน้า พัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดี สู่ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ซึ่งได้รับการดูแลและพัฒนาท้องถิ่น โดยผู้บริหารพนักงานและสมาชิก เป็นองค์กรที่มีความมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพชีวิต การศึกษาสาธารณสุข สิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจและสังคมของประชาชนในพื้นที่ โดยยึดหลักบริหารจัดการที่ดีมีความโปร่งใสตรวจสอบได้ เพื่อให้ประชาชนชาวตำบลกำแพงได้รับประโยชน์สูงสุด โดยมีนางสำลีลัคนาวงศ์ดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกำแพง นายวิวัฒน์คงแก้ว รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล นายคมสันหวันเกรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล และนายพนมตันประดิษฐ์เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบล มีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลกำแพงจำนวน 12 คน มีนายสนั่นหวันสมันดำรงตำแหน่งประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบล นายกฤษดาอนุตตรอัมภัยรองประธานสภา และว่าที่ร้อยตรีสุกลพรหมรักษ์เลขานุการสภา การบริหารงานองค์การบริหารส่วนตำบลกำแพง ได้แบ่งส่วนการบริหารออกเป็น1สำนัก5กอง โดยมีว่าที่ร้อยตรีสุกลพรหมรักษ์ดำรงตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล นายศักดิ์ตะวันสันเกาะดำรงตำแหน่งรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล มีข้าราชการและพนักงานจ้างในสังกัดรวมทั้งสิ้น 124 คน สำนักปลัดมีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับบริหารงานบุคคล งานวิชาการและแผนงาน งานกฎหมายและคดี งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย งานกิจการสภา งานทะเบียนพาณิชย์ งานส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยมีนายราเมศ มณีช่วงกุลเป็นหัวหน้าสำนักปลัด กองคลังมีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับงานพัฒนาและจัดเก็บรายได้ งานการเงินและบัญชี งานพัสดุและทะเบียนทรัพย์สิน และงานควบคุมงบประมาณ โดยมีสิบเอกสุทินมูลเอียดเป็นผู้อำนวยการกองคลัง กองช่างมีหน้าที่เกี่ยวกับงานสำรวจออกแบบก่อสร้าง บูรณะซ่อมแซมระบบสาธารณูปโภค ทั้งทางด้านคมนาคม ถนน คู ระบบไฟฟ้าและระบบประปา โดยมีนายสายันช่วยสงเป็นผู้อำนวยการกองช่าง กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม มีหน้าที่เกี่ยวกับการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทั้งระดับก่อนประถมศึกษาและระดับประถมศึกษา และการจัดการศึกษาไม่จำกัดระดับทั้งในระบบและนอกระบบ ส่งเสริมด้านศาสนาวัฒนธรรม และประเพณีท้องถิ่น โดยมีนางสาวอาอิชะอานันท์เป็นผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม มีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการบริหารจัดการด้านสาธารณสุข การควบคุมและป้องกันโรค การสุขาภิบาลและอนามัยสิ่งแวดล้อม ควบคุมจัดการคุณภาพสิ่งแวดล้อม การส่งเสริมสุขภาพและพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพ โดยมุ่งเน้นเสริมสร้างประสิทธิภาพในการคุ้มครองดูแลสุขภาพ การจัดการสิ่งแวดล้อมที่มีผลกระทบต่อสุขภาพอย่างเหมาะสม เพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยมีนายลิขิตอังสุภานิชเป็นผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม กองสวัสดิการสังคม มีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการสร้างความเข้มแข็งของชุมชน จัดระเบียบชุมชน การช่วยเหลือผู้สูงอายุ เด็กผู้ด้อยโอกาส การจ่ายเบี้ยยังชีพแก่ผู้สูงอายุคนพิการผู้ป่วยเอดส์ การพัฒนาสตรี การส่งเสริมพัฒนาการเกษตร โดยมีนางสาวเยาวราสาดล เป็นผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม จากความมุ่งมั่นในการบริหารและการทำงานที่เน้นการมีส่วนร่วม ระหว่างผู้บริหาร สมาชิกสภา พนักงาน กำนันผู้ใหญ่บ้าน อิหมัมผู้นำชุมชน หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ประชาชนทุกภาคส่วนในพื้นที่ช่วยส่งเสริมและพัฒนา ให้ชาวตำบลกำแพงทุกครัวเรือนได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยได้รับบริการสาธารณะอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน มีความพร้อมที่ทันต่อยุคสมัย ซึ่งผลการปฏิบัติงานที่ผ่านมาสามารถการันตีได้ด้วยรางวัลต่างๆ รางวัลการแพทย์ฉุกเฉินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่นระดับประเทศ จากสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ เป็นสถานที่ศึกษาดูงานการแพทย์ฉุกเฉินระดับภาค รางวัลแหล่งเรียนรู้ต้นแบบจังหวัดน่าอยู่สังคมสีเขียวจากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม รางวัลภาคีศรีทันตะภาคใต้จากคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ รางวัลพระปกเกล้าด้านการเสริมสร้างเครือข่าย รัฐ เอกชน และประชาสังคมจากสถาบันพระปกเกล้า เป็นรางวัลที่แสดงถึงความเป็นเลิศด้านการบริหารจัดการ ความสามัคคี และการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนของประชาชนในตำบล กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นยกย่องให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านท่าเลหลา อำเภอละงูจังหวัดสตูล ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนตำบลกำแพง เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต้นแบบด้านการบริหารจัดการอาหารกลางวัน เพื่อให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและโรงเรียนทั่วประเทศที่ได้รับเงินอุดหนุนสำหรับการสนับสนุนอาหารกลางวันนำไปประยุกต์ใช้ให้สอดคล้องกับบริบทของแต่ละพื้นที่ การบริหารงานแบบบูรณาการกับหน่วยงานอื่นๆ ทั้งในระดับอำเภอจังหวัด กรมและกระทรวงต่างๆ ส่งผลให้การดำเนินงานยุทธศาสตร์การพัฒนาประสบผลสำเร็จตามวิสัยทัศน์ ท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เกษตรก้าวหน้า พัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดี สู่ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน